แสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง พิธีสมโภช พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ มวยไทยครับศิลปะประจำชาติของคนไทยครับ
บังคมแล้ว
ครับขอเสียงปรบมือ
ต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงการรำดาบ การรำดาบนี้นะครับถือว่าเป็นการวอร์มอัพร่างกายหรืออบอุ่นร่างกายก่อนที่จะเข้ามีการต่อสู้กันอีกทั้งยังเป็นการดูทางลมทิศทางลมตำแหน่งผู้ต่อสู้ นะครับ นะครับแถวหน้านะครับเป็นท่ารำที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสำนักดาบนั่นคือท่าเสือลากหางนะครับจากนั้นตามด้วยท่าพรหมทรงศร ชื่อท่ารำนะครับแต่ละท่าเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็ตั้งไว้นะครับให้สอดคล้องกับตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนุมานถวายแหวนพรหมทรงศรเป็นต้น สำหรับดนตรีที่ใช้การฟันดาบจะเป็นเพลงเร็วนะครับผู้แสดงก็จะถวายบังคมเร็ว นะครับก้มลงกราบพระแม่ธรณีนะครับเพื่อขอพรเสร็จแล้วก็จะลูดมงคลนะครับคล้องไว้ที่คอ ในสมัยโบราณนะครับการประลองดาบถือว่าเป็นการนำไปสู่ การเป็นทหารถ้าผู้ใดชนะก็จะเป็นทหารของเจ้าเมืองครับตอนนี้สองฝ่ายนี้กำลังย่างเท้านะครับเพื่อดูลีลาซึ่งกันและกันจากนั้นก็เข้าปะทะดาบ ดาบแสดงนะครับเป็นดาบจริงนะครับดาบเหล็กจริง การแสดงศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบนี้นะครับจะมีการผสมทั้งมวยไทยและดาบต่อสู้กันซึ่งวิชาดาบของพระยาพิชัยดาบหักดาบสองมือถือว่าเป็นดาบสุดยอดในวิชาดาบทั้งหลาย ความรู้ของท่านพระยาพิชัยดาบหักนะครับถ้าเปรียบเสมือนกับแม่น้ำสายใหญ่ สิ่งที่เรามาแสดงในวันนี้เพียงแต่เป็นขันน้ำเล็กๆเท่านั้นเองนะครับวิชาการต่อสู้ของพระยาพิชัยมีหลากหลายไม่ได้เป็นดาบมือเดียวดาบสองมือการต่อสู้ด้วยหอกด้วยดาบจวนแม้กระทั่งสิ่งที่ใกล้ตัวเช่นผ้าขาวม้าก็สามารถนำมาเป็นอาวุธในการต่อสู้ครับก็ต้อง ความปลอดภัยของผู้แสดงไว้ก่อน
นี่ก็เป็นการบันทึกภาพนะครับ บันภาพประวัติศาสตร์ไว้ เป็นที่ระลึกนะครับในงานสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันนี้นะครับแล้วในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมี ดูนี่นะครับ โปรดปรานนะครับ ต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกท่านนะครับถ่ายรูปเป็น